ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEE RELAX นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Don't Drop The Cake นะครับ หรือว่าห้ามทำเค้กตกนั่นเอง ทุกคนอย่างนั้นหน้าปะอืม คือแบบว่า interface เกมผมว่ามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะทุกคน ดูเห็นปะเห็นปะเห็นใครยืนข้างหน้า หัวหัวอะไรสักอย่างหัวเห็ดน่าจะเป็นหัวเห็ดนะครับทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลย โหเสียงแม่งยังดัง เสียงดังจัดเลยเสียงเกมอะเอ่อ choice your level โอเคเราเราเริ่มไปที่ easy ก่อนแล้วกันนะ จากง่าย แต่จริงแล้วพี่ไม่ได้กลัวหรอกนะจริงๆที่พี่เล่นโหมดง่ายอะเพราะว่ามันอยากลอง feel ไงว่ามัน easy มันจะ easy แค่ไหนอะทุกคน Don't drop the cake Prologue โอเคครับ <coughs> พร้อมยังทุกคน เฮ้ยเดินไปสบายสบาย ไม่น่ามีอะไรจะเดินยากนะเนี่ย โอเคแป๊บนึงอุ๊ย โอ้โหโอ้โห เวลาจะหันก็ ต้องกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เอาอะทุกคน มันใช้ไอ้นี่ไม่ได้นะ cursor เมาส์ ถ้า cursor เมาส์ซ้ายขวาเนี่ยมันจะไอ้นี่นะ มันจะทำ <laughs> ดูดิเห็นปะ มันจะทำให้เค้กหล่นได้นะ เราต้องตั้งใจเดินดีๆนะเนี่ย เค้กตกนี่ยังไม่น่ากลัวเท่าสบู่ตกเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับ ไปกันต่อครับ มันจะเงียบจริงๆ อุ้ยเหี้ย อ้ายเชี่ยเอ้ย มึงมาหล่นอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย ไป ไปกันต่อครับทุกคน มันน่าจะ easy มันไม่มีอะไรหรอก ไปครับผม เดี๋ยวขวาไป อืม เปิดประตู อี easy ไม่มีอะไรครับ ชิวๆไหวชิวแล้ว คือหลายคนอาจจะบอกว่ามันน่ากลัว มันก็ไม่น่ากลัวตรงไหน เอาเมื่อกี้ใครเปิดประตูวะ มันก็ง่ายๆชิวๆนะเห็นปะเห็นปะเนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ยเห็นปะถือเค้กแบบ professional รู้จักเปล่า เนี่ยเห็นดู ดูดูดู อุ๊ย เหี้ยเกือบ โอเคไปทุกคนไปกันต่อ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจุดหมายเกมเนี่ยมันมันคืออะไรนะ เดี๋ยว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  มือมาจากไหนอะ What the fuck อืม ชิบหายแล้วกู ทำไมมันเริ่มตามวะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ เอ๊ะ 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 กูว่าไม่ใช่ละ อุ้ยสัส โอ้ยเหี้ย โอ้โห กูว่าแล้วแม่งทำแม่งทำแม่งแปลกๆตั้งแต่มีมือตามละ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ เชื่อกูไม่กล้าไปต่อเลยวะ ทุกคนครับผมขอหยุดแค่นี้ได้ไหม เชื่อดีนะเค้กไม่หล่นเมื่อกี้ อืม กูถอยหลังได้ไหมนี่ โอเค ไปกันต่อครับทุกคน ไหวชิวไหวชิว อือหือ อะไรครับเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ห้องนี้มันคืออะไร โอ้โห ทำทางเดินดีๆไม่ได้เหรอวะ แม่งสั่งเค้กเราจะให้เราไปส่งอะ แล้วดูสภาพดิ ดูห้องดิ ฮัลโหล โอเคทุกคนครับ โอ้โห เชี่ยเอ้ย หล่นแน่เลยวะตอนเนี้ย เสียวหล่นจัดเลยอะ ไปครับ ไปครับ โอ้เชี่ยแม่งทำมักทำแมงจัดเลย โอ้ย โอเค ทุกคนไหวชิว ไหวชิวครับ ไหวชิว ไป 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 เฮ้ย ชิบหาย เกือบร่วง ไหวชิวแล้วท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ใกล้แล้ว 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 อื้อหือ แม่งเอ้ย โอ้ย เสียงดังไม่ได้นะ ย่านอนหลับทุกคน โอเค ไปกันต่อ โอ้ย ทำไมเค้กก้อนเดียวนี้มันลำบากจังวะ โอ้โห เสียงไม้ออดแอดออดแอด กูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย กูจะรอดไหมเนี่ย ถามจริง เอาจริงเหอะ กูจะรอดไหมเนี่ย ไป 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 โอเค รอดแล้วท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ใครบอกมาเล่นยาก มาเล่นโคตรง่ายเลยนะ เกมเนี่ย เล่นง่ายจัดเลยอะทุกคน ไปครับ ไปกันต่อครับผม โอ้โห เชี่ย ใช่ตัว ตัวนั่นเปล่าวะที่มันอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เมื่อกี้ใช่ปะ เฮ้ย มันเดินมาแล้วเราต้องทำไงอะ เออ กูต้องทำไงวะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย แม่งเดินไปต่อไม่ได้ อุ้ย ชิบหายแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย เออ โอ้โห คอหักตาย What the fuck อะไรอ่ะ มีเสียงตบ เอ้ากูตาย กูตายเฉย <coughs> โอเค เริ่มใหม่วะทุกคน ไป ค่อยๆไปกันนะ เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว ไอ้เชี่ยกูทำไงเนี่ย ประตู อุ้ย นี่ไงประตู ต้องปิดประตูเหรอ ปิดประตู เออ กด F เพื่อล็อก โอเค แล้วไงต่อ เราต้องทำไงต่อ เฮ้ย เข้าไม่ได้น้อง พี่ล็อกไว้ น้องชาย เข้าไม่ได้หรอกนะ เอ้ย ไปแล้วเว้ย เราต้องทำไงต่อ เมื่อกี้ตอนที่เราตายมันก็เห็นในตรงนี้นะ เนี่ย มันเห็น insert ตรงตรงเนี้ย อ๋อ ทำไมวะ ตุ่มสีแดง ต้องเปิดไฟเหรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันให้เราเปิดไฟว่ะทุกคน มันใช่ไฟเหรอวะ มันคือเหมือนสวิตช์มากเลยอะ มันเหมือนสวิตช์จัดเลยอะ โอเค ทุกคนไปกันต่อครับ อีซี่อีเฮ้ยเกือบ เกือบร่วง โอเค ทุกคนไปกันต่อ เออ อุ้ย ชิบหายแล้วมา มันมา มันมา คุณดูครับ มันมาแล้ว มันมาแล้ว กูกดวิ่งดิ กดวิ่ง กดวิ่งดิ กดวิ่งดิ ฮัลโหล กดวิ่งดิ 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 มาวะ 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 เปิดไหมนะ เปิดประตูไหมนะ อ๋อ ล็อก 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 ล็อกไว้ ล็อกไว้ ยากน้องชาย ยาก ยากครับ ยากจัด พี่บอกเลยยากจัด easy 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 เกมเนี้ยพี่บอกเลย easy easy เกินน้องชาย เขียนไปทางนู้นเราไปทางนี้ต่อ โอ้ยเชี่ยเอ้ย กูต้องห้ามทำเค้กตกอีก กูต้องวิ่งไงวิ่ง <laughs> โห วิ่งทีก็เสียวโดนชิบหายเลย โอเค ห้องนี้เราเปิดไปยัง โอเค ยัง ห้องนอนห้องนี้ เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ย แป๊บนะทุกคน โอเค ได้ละ เอ้ย ไหวชิวจัดอะครับ โอเค ไปกันต่อ อุ๊ย ชิบหายแล้ว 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 แม่งมา แม่งมาจริง ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันเห็นเรา ไม่เห็นเราอ่ะนะ มันมา มันมา โอ้ยเชี่ยเอ้ย ไป เออ ไป ไป ไปโลด มันโดนเอาขวาวะ เออ ทำไงต่อเนี่ย เขียนไปละ อืม เออ ไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไหวชิวครับไหวชิว อันนี้คือทางที่เรามาตอนแรกเนาะ ทางขวานี้เลยไม่เคยไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินตามมันไปดีกว่า คือถ้ามันเดินกลับมานี่โคตรเชี่ยเลยนะเนี่ย เราห้ามทำสบู่ตกนะครับ เอ้ย เค้กตก ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้เริ่มใหม่ ห้องนี้หรือเปล่าวะ อ๋อ ห้องนี้ก็ยัง โอเค โอเค ปิดประตูใส่ก่อน เรียบร้อย จึ๊บ โอเค เลิศ โหมืดมากเลยว่ะตรงเนี้ย มืดจัดเลยอ่ะ โอ้ยเชิด เฮ้ยมันมา มันมา มันมา อุ้ย อ่า โอ้ย shit ห้องไหนวะ มันเหลือห้องไหนอ่ะ ห้า ห้องไหนวะ อ๋อเหลือห้องนี้ ห้องกลาง เฮ้ย shit เฮ้ยเราผ่านแล้ววะทุกคน เราผ่านแล้วเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้เรารอดมาได้ยังไงวะเนี่ย easy ว่ะ ผมว่า easy นะกว่าจะผ่านมาได้ กว่าจะเปิดไฟครบหกดวงได้นะ อุ้ย What the fuck What the fuck What the เรียบร้อยกูตาย กูโดนกำปั้นทุบตายเวรเอ้ย เอาใหม่ดิ โอ้ย แค่นี้มัน easy จัดเลย พอละกู กูไปแล้ว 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 ค่อยๆไป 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 ค่อยๆโอ้ย ชิบหายแล้วทำไมอ่ะ ไงวะ อืดอืดอืดโอเครอด โอเคไปโลดเร็ว ไปโลด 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 โอ้ยรอดว่ะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย เกือบ เกือบตัวเย อ่าโอเค อ่ะฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเดี๋ยว บิจิมอน เฮ้ย น่ารัก น้องน่ารักจัง นี่ น้องน่ารักตะมุตะมิมากอะ เอาไปเลยครับน้อง เฮ้ย พี่มาส่งแล้ว เอาไปเลยครับ เฮ้ย น้อง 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 อะไรวะ อุ้ย น้องโกรธเชี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย น้องแปลงร่างเหรอ โอ้ยเฮีย โอ้โห กูกูจะรอดมาได้ กูต้องมาตายเพราะว่าไอ้น้องดิจิมอนเหรอเนี่ย อ่า full version มันมีอีกเหรอวะ full version โอ้ย โอเค ทุกคนผ่านแล้ว let's go.